พอพูดถึงคำว่าสวัสดิภาพสัตว์เนี่ยภาพแรกที่ลอยขึ้นมาในหัวคืออะไรกันครับสำหรับหลายๆ คนก็อาจจะเป็นภาพของการไม่ไปทำร้ายสัตว์ ไม่ทารุณกรรม แต่ถ้าผมจะบอกว่าจริง ๆ แล้วแนวคิดนี้มันลึกซึ้งกว่านั้นมาก แล้วก็ได้กลายเป็นหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่ส่งผลโดยตรงมาถึงอาหารบนจานและก็สุขภาพของเราด้วยแหละครับ วันนี้เราจะมาไขเรื่องนี้ไปพร้อม ๆ กันครับ เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่คำถามที่สำคัญที่สุดเลยดีกว่า คำว่าสวัสดิภาพสัตว์เนี่ย แท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่ แค่การมีข้าวกิน มีน้ำดื่มก็พอแล้วหรือเปล่า หรือว่ามันมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้น ซึ่งในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้แหละครับ เราจะได้คำตอบที่อาจจะเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อเรื่องนี้ไปเลยก็ได้ โอเคครับ จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเลยนะฮะ มันอยู่ตรงนี้เอง เรากำลังเปลี่ยนผ่านมุมมองจากแบบเดิมๆที่เราคิดกันแค่ว่า โอเค อย่าไปทำร้ายสัตว์ ซึ่งมันเป็นการป้องกันสิ่งไม่ที่ดีใช่ไหมครับ ไปสู่แนวคิดใหม่ที่ขับเคลื่อนด้วยวิทยาศาสตร์ นั่นก็คือการส่งเสริมสิ่งที่ดี หรือพูดง่ายๆ ก็คือการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับสัตว์อย่างเป็นระบบนั่นเองครับ และนี่ก็คือหัวข้อที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ครับ เราจะเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงมุมมองนี้ก่อน จากนั้นไปดูหลักการพื้นฐานที่เขาใช้กันทั่วโลก แล้วมาดูกันว่ามันมาเกี่ยวกับอาหารที่เรากิน แล้วก็สัตว์เลี้ยงที่บ้านของเราได้ยังไง ก่อนที่เราจะไปปิดท้ายกันด้วยแนวคิดภาพใหญ่ที่เชื่อมโยงทุกอย่างเข้าไว้ด้วยกันครับ มาเริ่มที่ส่วนแรกกันเลยนะครับ เราจะมาดูกันว่าทำไมเรื่องของสวัสดิภาพสัตว์เนี่ยมันถึงไม่ใช่แค่เรื่องของความรู้สึกสงสารหรือความเมตตาอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือการยกระดับขึ้นไปสู่การเป็นสาขาวิชาที่มีมาตรฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจน แล้วก็จับต้องได้จริง ๆ ครับ ถ้าเราย้อนกลับไปดูเส้นทางของแนวคิดนี้ในบ้านเรานะฮะ โห น่าสนใจมากเลยครับ จากจุดเริ่มต้นในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ที่เรามีกฎหมายเพื่อป้องกันการทารุณกรรมเป็นหลัก จนมาถึงปี สองพันห้าร้อยแปด ที่มีกรอบความคิดสากลเกิดขึ้น แล้วก็ก้าวกระโดดครั้งใหญ่เลยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่กฎหมายของเราเปลี่ยนไปเน้นการจัดสวัสดิภาพอย่างจริงจัง นี่คือการเปลี่ยนจุดยืนที่สำคัญมากๆเลยนะครับ มาถึงส่วนที่ สอง กันแล้วครับ ตรงนี้แหละครับคือหัวใจสำคัญของแนวคิดสวัสดิภาพสัตว์สมัยใหม่เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าหลักอิสรภาพ ห้า ประการ ซึ่งเป็นเหมือนกฎพื้นฐานที่ได้รับการยอมรับในระดับสากลเลยครับ และนี่ก็คือ ห้า ข้อที่ว่าครับ ลองนึกภาพตามนะครับ มันเริ่มตั้งแต่ความต้องการพื้นฐานมากๆเลย อย่างการไม่หิว ไม่กระหายน้ำ ไปจนถึงความต้องการทางใจ ก็คือการไม่ต้องหวาดกลัวหรือทุกข์ทรมาน จะเห็นเลยนะครับว่ามันครอบคลุมทุกมิติของชีวิตสัตว์จริง ๆ ทั้งร่างกายและก็จิตใจเลย แล้วจุดนี้เองครับที่ทำให้หลักการ ห้า ข้อเนี่ยมันจับต้องได้จริง ลองดูตัวอย่างอิสรภาพในการแสดงพฤติกรรมนะครับสำหรับสุกรในฟาร์มเนี่ยมันไม่ใช่แค่การมีที่ยืนนะ แต่คือการมีของให้มันขุดคุ้ยตามสัญชาตญาณของมันด้วย ส่วนสุนัขที่บ้านก็คือการได้ออกไปเดินเล่น ได้วิ่งเล่นทุกวัน นี่แหละครับคือการทำความเข้าใจและตอบสนองความต้องการเฉพาะของสัตว์แต่ละชนิดจริง ๆ เอาละครับ จากหลักการกว้างๆนะฮะทีนี้เราจะมาดูกันในเรื่องที่โอ้โห ใกล้ตัวเรามากๆเลย นั่นก็คืออาหารบนจานของเรานั่นเอง ซึ่งมันมีความเชื่อมโยงกับสวัสดิภาพสัตว์มากกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับ มีประโยคนึงที่ผมว่ามันสรุปความเชื่อมโยงนี้ได้ดีมากๆเลยครับ สัตว์ที่เครียดจะมีจิตใจและร่างกายที่อ่อนแอ และจะเจ็บป่วยในที่สุด ประโยคนี้มันชี้ให้เห็นชัดๆเลยว่า สภาวะทางจิตใจของสัตว์เนี่ยมันส่งผลโดยตรงกับสุขภาพร่างกายของมันเลย ไม่ใช่แค่เรื่องของความรู้สึกอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ตามมามันก็ชัดเจนเลยครับ เมื่อสัตว์มีความสุข ไม่เครียด ร่างกายของมันก็จะแข็งแรงขึ้นโดยธรรมชาติ และพอสัตว์แข็งแรงขึ้น ความจำเป็นในการใช้ยาปฏิชีวนะในฟาร์มก็จะลดลงอย่างมหาศาลเลยครับผม และการที่เราลดการใช้ยาปฏิชีวนะลงได้เนี่ยนะฮะ มันส่งผลดีกับพวกเราโดยตรงเลย ทั้งการช่วยต่อสู้กับวิกฤตเชื้อดื้อยาที่น่ากลัวมากๆตอนนี้ ลดความเสี่ยงยาตกค้างในเนื้อสัตว์ และท้ายที่สุดแล้วก็คืออาหารบนจานของเรานี่แหละครับ ที่จะปลอดภัยและก็มีคุณภาพสูงขึ้นนั่นเอง แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งครับ อันนี้อาจจะทำให้หลายคนเซอร์ไพรส์เลยนะฮะ รู้หรือเปล่าครับว่าเป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปีมาแล้วที่การใช้ฮอร์โมนในการเลี้ยงไก่ในประเทศไทยเนี่ยเป็นสิ่งผิดกฎหมาย เพราะฉะนั้นความเชื่อที่ว่าเรากินไก่ฉีดฮอร์โมน จริง ๆ แล้วเป็นแค่ความเข้าใจผิดมาโดยตลอดเลยนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นผลมาจากมาตรฐานแล้วก็กฎระเบียบที่เข้มงวดนี่แหละครับ เอาละครับ จากเรื่องในฟาร์ม เรากลับมาที่บ้านของเรากันบ้างครับ เรื่องที่ใกล้ตัวยิ่งกว่าเดิม หลักการเดียวกันนี้เลยครับ สามารถเอามาปรับใช้กับการดูแลสัตว์เลี้ยงของเราได้อย่างสมบูรณ์แบบเลย เพื่อให้เราแน่ใจว่าเพื่อนสี่ขาของเราเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดจริง ๆ คำถามนี้ผมว่าน่าคิดตามมากๆเลยนะว่า สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยเขากำลังแค่รอดชีวิต หรือว่ากำลังใช้ชีวิตกันแน่ การมีที่นอน มีอาหารให้กินอืมนั่นอาจจะแค่ทำให้เขารอดชีวิต แต่การที่จะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขจริง ๆ เนี่ย มันต้องมีอะไรมากกว่านั้นครับ ซึ่งหลักอิสรภาพ ห้า ประการนี่แหละ คือคำตอบเลย แล้วถ้าจะให้พูดกันแบบเข้าใจง่าย ๆ ในทางปฏิบัติเลยนะฮะ มันก็คือการกระทำเล็ก ๆ น้อยๆเนี่ยแหละครับ อย่างการพาเขาไปเดินเล่น จัดที่นอนสบายๆให้ หรือการฝึกแบบให้กำลังใจ ทั้งหมดนี้คือการตอบสนองต่อหลัก ห้า ข้อทั้งสิ้นเลย ในทางกลับกัน การล่ามเขาไว้กลางแจ้ง หรือการลงโทษรุนแรง ก็คือสิ่งที่สวนทางกับหลักการอย่างนี้โดยตรงเลยครับ และที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือการดูแลสัตว์เลี้ยงแค่ตัวเดียวในบ้านของเราเนี่ย มันไม่ได้จบแค่ในบ้านนะครับ แต่มันเชื่อมโยงไปถึงปัญหาระดับสังคมเลย ความรับผิดชอบของเจ้าของแต่ละคนนี่แหละครับ คือแนวป้องกันที่สำคัญที่สุดเลยนะฮะ ในการแก้ปัญหาสัตว์จรจัด และยังช่วยป้องกันการแพร่ระบาดของโรคสู่คนอย่างโรคพิษสุนัขบ้าได้อีกด้วย และแล้วเราก็มาถึงส่วนสุดท้ายครับ ซึ่งเป็นส่วนที่ผมว่าสำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ เราจะมาทำความเข้าใจแนวคิดที่เรียกว่า สวัสดิภาพหนึ่งเดียว หรือ One Welfare ซึ่งเป็นภาพใหญ่ที่เชื่อมโยงทุกสิ่งที่เราคุยกันมาทั้งหมดเข้าไว้ด้วยกันครับ แนวคิดนี้เขาเรียกว่า One Welfare ครับ หรือถ้าแปลเป็นไทยก็คือสวัสดิภาพหนึ่งเดียว ซึ่งหัวใจของมันง่ายมากๆเลยครับ ก็คือสวัสดิภาพของสัตว์ สุขภาวะของมนุษย์ และความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อม มันไม่ใช่เรื่องที่แยกออกจากกันอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือ สาม สิ่งที่เชื่อมโยงกันอย่างสมบูรณ์เลยครับ ภาพความเชื่อมโยงมันเป็นแบบนี้ครับ ลองนึกตามนะฮะ พอเรายกระดับสวัสดิภาพสัตว์ให้ดีขึ้น มนุษย์ก็จะมีอาหารที่ปลอดภัยขึ้น มีสุขภาพที่ดีขึ้น และในขณะเดียวกัน ระบบการเกษตรก็จะยั่งยืนขึ้น ซึ่งมันก็ดีต่อสิ่งแวดล้อม เห็นไหมครับว่าทุกอย่างมันส่งผลถึงกันเป็นทอดๆเลย ดังนั้นสุดท้ายแล้วสิ่งที่เราได้เห็นกันในวันนี้มันก็คือ ความเป็นอยู่ที่ดีของสัตว์ มันเชื่อมโยงกับชีวิตของเราอย่างแยกไม่ออกเลยครับ การดูแลพวกเขาจึงไม่ใช่แค่เรื่องของความเมตตาอีกต่อไป แต่คือการลงทุนเพื่อสุขภาพของพวกเรา สังคม และก็โลกใบนี้ และนั่นก็ทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามที่สำคัญที่สุดครับว่า เมื่อเรารู้แบบนี้แล้วเราจะเลือกอะไร